ผมว่าอันนี้กลับบ้านได้แล้วฮะ
ใช่ค่ะ
กลับแล้วเหรอ
นวดนวด
เสร็จแล้ว
นวดนวดนวดเช้าเสร็จกลับบ้านได้เลย
หนูชาแล้วไหนลองลุมตบหนูสิ สวัสดีค่ะน้องนกนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ Anika Clinic ค่ะ น้องนกมาแก้ปัญหาเรื่องแก้มหย่อนคล้อยแล้วก็รูปหน้าไม่ตรงนะคะ ลองปรึกษาคุณหมอดูแล้วคุณหมอบอกว่าให้ร้อยไหมค่ะ จะประมาณนี้ ช่วยในเรื่องให้หน้ามันเป๊ะขึ้นค่ะ ดูวีขึ้น มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง
เป็นไงบ้าง
ก็ รู้สึกรู้สึกจิตจี๊ด
ดูเจ็บมากเลยนะ
A few moments later.
ไม่เจ็บเลยค่ะ
รอดมาได้
หนูรอดแล้ว
ผมว่าอันนี้กลับบ้านได้แล้วฮะ
ใช่ค่ะ
กลับแล้วเหรอ
นวดนวด
เสร็จแล้ว
นวดนวดนวดเช้าเสร็จกลับบ้านได้เลย ไหมครับ
ไม่รู้สึกเลยค่ะ หนูชาแล้วไหนลองลุมตบหนูสิ
ไม่รู้สึกเลยเนาะ
ใช่ค่ะ เจ็บแค่ตอนฉีดยาจริงๆ ครั้งแรกของหนูเลยเนี่ย
ครั้งแรกเลยนะ
ใช่
ฝั่งนี้สามฝั่งนี้สองโอ้ my god นกถูกใจสิ่งนี้ค่ะ
หมายถึงข้างนี้ข้างเดียวห้า
ทั้งหมด ข้างนี้ข้างเดียวห้าฮะ
โอ้ จริงเหรอ
หมายถึงข้างนี้ข้างเดียวห้า คือจริงๆแล้วเส้นน้อยมันก็ยกเพียงแต่ว่า
ก็แฝดไปเลยสิคะ สวัสดีค่ะ หลังทำทันทีนะคะ จากที่คิดว่าจะเจ็บมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกของนก สรุปไม่เจ็บเลยค่ะ เจ็บเอ่อแค่ตอนฉีดยา แต่ว่าทนได้ ข้างนี้โดนห้า ข้างนี้โดนไปอีกสามนะคะ จากที่ดูแล้วความแตกต่างแตกต่างกันอย่างชัดเจนมากเลยค่ะ จากตอนแรกเบี้ยวมากๆของซ้ายนะคะ ตอนนี้พอใจมากค่ะ สวยมากไม่เจ็บเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อีกทีสองสัปดาห์ สองสัปดาห์หลังทำนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ
มันก็ใกล้กว่าเดิม
มันก็ดูใกล้กว่าเดิมนะ
แต่ก็ยังไม่เท่ากัน